ในที่สุด วันสงกรานต์ก็มาถึงแล้วสินะ มาไหนดูหน่อยสิมีใครขับรถผ่านมาอยากจะโดนสาดน้ำ
น้ำนมยิงเลย
เอาให้มันเละเลย
ดินสอพองได้ที่แล้วสาดแม่ง
โอ้ได้แล้วไอ้
อ่ะเป็นไงล่ะดินสอพองอร่อยไหม อ่ะเราชนะเขาแล้วนายก็ในหมู่บ้านบอกว่าเราไม่ควรมายุ่งกับไอ้นี่วะใช่ใช่ฉันนี่ยิงมันจนกลับเข้าบ้านไปเลยอ่ะมันก็ไม่แน่นี่ว่าเฮ้ เฮ้ยนั่นมันออกมาอีกแล้วเตรียมตัวยิงมันอีกครั้งเลย เรายิงมันไม่สะทกสะท้านเลย เดี๋ยวนั่นมันแค่ป้ายอย่างนั้นเหรอถ้ามันเป็นแค่ป้ายแปลว่าก็ดีนี่เพราะมันหนีไปแล้วไง พวกเราตายแน่เลยว่ะ
เอ้ยเพื่อน มีอะไรวะ แน่ว่าจะเป็นไงถ้าเกิดว่าเราละลายดินสอพองด้วยน้ำนิดเดียวแล้วก็สาดใส่หน้ารถในขณะที่มันกำลังขับอยู่ นายว่าดีไหม เออ ความคิดมันดีว่ะ งั้นลองทำดูเลย นั่นไง รถมาแล้ว ถ้าฉันนับถึงสามนายสาดเลยนะหนึ่ง สอง สามสาดเลย ฉันว่าทุกพวกเราออกไปจากที่นี่ดีกว่านะ ฮ่าการเล่นสงกรานต์ครั้งนี้มันก็น่าเบื่อมันทุกวันนั่นแหละ โดนสาดน้ำอย่างเดียวไม่เคยสาดน้ำใส่ใครเลย แต่ฉันมีความคิดพิเรนอยู่หนึ่งความคิด ถ้าฉันเนี่ยใช้น้ำจากท่อระบายน้ำมันจะเป็นยังไงวะ มันต้องเยี่ยมแน่ๆ เฮ้ยไอ้น่าเกลียดเมื่อกี้มึงเหยียบตีนกูเหรอ ใช่ แล้วมึงจะทำอะไร แล้วนี่มึงแต่งตัวอะไรของมึงวะเนี่ย ใส่เสื้อคลุม แถมถือช้อนไว้ นี่มึงจะฆ่ากูด้วยช้อนอย่างนั้นเหรออ้อเป็นไปไม่ได้หรอก ไอ้เหี้ย อ้าวอ้าวโอ้โอ้โอ้อย่าฆ่ากูเลยอย่าอย่าโอ้ นี่ควรสงกรานต์แล้วล่ะ กูจะยิงมึง
โอ้ไม่ขอร้องล่ะอย่ายิงเลยกูกำลังจะไปทำงานแล้วเนี่ย
ไปทำงานเหรอ แล้วนี่มึงแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ย มึงไปงานคอสเพลย์เหรอวะ ยังไงมึงก็ไปงานคอสเพลย์ชัดๆเลย
เออ ไอ้สัตว์เอ้ย
ดังนั้นกูจะยิงมึงเดี๋ยวนี้ล่ะ
โอ้ไม่ยิงกูเลย
ฮะ กูยิงมึงแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยวะ